สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงประชากรและกลุ่มตัวอย่าง คืออะไรทำไมต้องใช้กลุ่มตัวอย่าง ก่อนที่จะบรรยายนะครับ เรามา ดูเรื่องความเชื่อนะครับ สิบ ประการนะครับ อย่าเชื่อเพราะฟังตามกันมา อย่าเชื่อเพราะถือสืบกันมา อย่าเชื่อเพราะการเล่าลือ อย่าเชื่อเพราะ อ้างตำราหรือคัมภีร์ อย่าเชื่อเพราะตรรกะ อย่าเชื่อเพราะการอนุมาน อย่าเชื่อเพราะไตร่ตรองด้วยเหตุผล อย่าเชื่อเพราะตรงกับทฤษฎีที่ พินิจไว้แล้วนะครับ อย่าเชื่อเพราะมีรูปลักษณ์ที่เป็นไปได้ อย่าเชื่อเพราะเป็นครูของเรานะครับ ดังนั้น เนื้อหาที่จะบรรยายต่อไปนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวของผู้บรรยายนะครับ ถ้าหากท่านมีความคิดเห็นแตกต่างนะครับ ผมก็ยินดีรับฟัง ผมจะขอยกตัวอย่างนะครับ ในงานวิจัยมิติต่างๆก่อนที่จะสรุปเข้าเนื้อหานะครับ ผมจะยก งานวิจัย ห้า มิตินะครับ งานวิจัยที่เกี่ยวข้องกับคนหรือมนุษย์ งานวิจัยที่เกี่ยวข้องกับพืช งานวิจัยเกี่ยวข้องกับสัตว์ งานวิจัยเกี่ยวข้องกับสิ่งของ งานวิจัยเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์นะครับ เพื่อที่จะอธิบายประชากรและกลุ่มตัวอย่างนะครับ หรือ population and sample นะครับ ถ้าเป็นงานวิจัยเกี่ยวข้องกับคนหรือมนุษย์นะครับ เราจะพบว่าในหลายๆตำราได้อธิบายถึง population and sample นะครับ หรือประชากรกับกลุ่มตัวอย่างนะครับ แต่ถ้าจะแปลนะครับให้ตรงมันต้องเป็นประชากรและตัวอย่างนะครับ แต่การใช้ประชากรและกลุ่มตัวอย่างนี้ก็ให้ความหมายได้ดีนะครับ ดังนั้นจะแปลเป็นประชากรและตัวอย่างกับประชากรและกลุ่มตัวอย่างนะครับ ผมก็มองว่าให้ความหมายได้ดีนะครับ ซึ่งเกี่ยวข้องกับขนาด กลุ่มตัวอย่างและวิธีการสุ่มนะครับ และทั้งหมดนะครับยกตัวอย่างโดย พูดถึงการศึกษาเกี่ยวกับมนุษย์หรือคนนะครับ หลายตำราอธิบายถึง population นะครับ หรือประชากรนี้ไม่ได้หมายจำกัดนะครับ เพียงมนุษย์แต่รวมไปถึงพืช สัตว์ สิ่งของ และเหตุการณ์อื่นๆด้วยนะครับ หลายตำราอธิบายถึง sample หรือตัวอย่างนะครับ ในมิติของความเป็นตัวแทนประชากร เพื่ออ้างอิงไปยังประชากรที่ศึกษานะครับ ถ้าเป็นลักษณะงานวิจัยที่เกี่ยวข้องกับมนุษย์หรือคนนะครับ ก็จะถูกนำมาใช้เป็นตัวอย่างในการอธิบาย population and sample นะครับ เกือบทุกงานนะครับ ทีนี้มาดูนะครับงานวิจัยที่เกี่ยวข้องกับพืชบ้างนะครับ เช่นนะครับ งานวิจัยที่เกี่ยวข้องกับพืช เรามักจะพบว่ามันเป็นงานวิจัยเชิงทดลองนะครับ เช่นการใช้ปุ๋ย A นะครับ เพื่อเพิ่มผลผลิตข้าวนะครับ ประชากรที่ศึกษาและกลุ่มตัวอย่างในงานวิจัยนี้ควรจะเป็นอะไรครับ ถ้าหากประชากรนะครับก็คือต้นข้าวทั้งหมดในโลกแล้วมีจำนวนป๊อปอยู่เท่าไหร่ครับ แล้วจะคำนวณตัวอย่าง ได้หรือไม่นะครับว่ามี n ที่จะต้องทำการเก็บรวบรวมข้อมูลเท่าไหร่ และต้องสุ่มอย่างไรนะครับ และต้นข้าวที่ถูกเลือกเป็นตัวแทนประชากรนั้นนะครับ ตอบได้หรือไม่ว่าเป็นตัวแทนหรือไม่นะครับ ดังนั้นเราจะพบว่างานวิจัยที่เกี่ยวข้องกับพืชนะครับ จะใช้เป็นลักษณะของกลุ่มตัวอย่าง แต่จะไม่ใช้คำว่าประชากรนะครับ ดังนั้น บางครั้งความหมายของประชากรอาจจะไม่ครอบคลุมกับงานวิจัยที่เกี่ยวข้องกับพืช Sample ที่สามนะครับก็คืองานวิจัยที่เกี่ยวข้องกับสัตว์นะครับ เช่น งานวิจัยทดลองเกี่ยวกับการใช้วัคซีน A รักษามะเร็งในหนูนะครับ ประชากรคืออะไรและกลุ่มประชากรในงานวิจัยนี้คืออะไรนะครับ ซึ่งก็คลุมเครือนะครับ ถ้าประชากรที่ศึกษาก็คือหนูทั่วโลกนะครับ แล้วมีป๊อปเท่าไหร่นะครับ เราอาจจะนับไม่ได้นะครับ แล้วหนูที่ถูกเลือกให้เป็นตัวอย่างนะครับ มีขนาดเหมาะสม หรือถูกสุ่มตัวอย่างอย่างไรนะครับ อันนี้ก็อธิบายไม่ได้อีกนะครับ มีความเป็นตัวแทนของประชากรหรือไม่นะครับ หนูที่ถูกเลือกนะครับ ถูกเลือกตามโอกาสความน่าจะเป็น และมีขนาดของกลุ่มตัวอย่างนะครับ เหมาะสมหรือไม่นะครับ ซึ่งสามารถเป็นตัวแทนของประชากรหนูในการศึกษาได้หรือไม่ก็ตอบไม่ได้เช่นเดียวกันนะครับ ดังนั้นงานวิจัยที่เกี่ยวข้องกับสัตว์นะครับ จะเป็นลักษณะการใช้กลุ่มตัวอย่างนะครับ ไม่ใช่ประชากรนะครับ แล้วก็ไม่ใช้ประชากรจะพูดแค่ตัวอย่างนะครับ ว่ามีตัวอย่าง กี่กลุ่มแบ่งเป็นกี่กลุ่มนะครับ มาดูงานวิจัยที่เกี่ยวข้องกับสิ่งของบ้างนะครับ เช่นอายุการใช้งานของคอมพิวเตอร์นะครับ ต้องการรู้ว่าคอมพิวเตอร์นี้นะครับมีอายุใช้งาน กี่ปีนะครับ ประชากรคืออะไรแล้วกลุ่มตัวอย่าง ในงานวิจัยนี้คืออะไรนะครับ ถ้าหากประชากรคือคอมพิวเตอร์ทุกเครื่องนะครับ แล้วมี population เท่าไหร่ครับ จำนวนเท่าไหร่นะครับ คอมที่ถูกเลือกนะครับ มีขนาดและถูกสุ่มตัวอย่าง อย่างไรนะครับ ตัวอย่างที่ได้เป็นตัวแทนของประชากรหรือไม่นะครับ ซึ่งเราก็ตอบไม่ได้นะครับ ดังนั้นงานวิจัยที่เกี่ยวข้องกับสิ่งของจึงเป็นลักษณะของการใช้ตัวอย่างนะครับ แต่ไม่ใช่ประชากรเช่นเดียวกันนะครับ เพราะอธิบายไม่ได้ นะครับ งานที่สี่นะครับ เป็นการวิจัยเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์นะครับ เช่นการมาหา หรือการมาของผู้ป่วยตามใบนัดแพทย์นะครับ ประชากรคืออะไรนะครับ ไม่ใช่ผู้ป่วยแน่ๆนะครับ เพราะว่าเป็นเหตุการณ์ เป็นการ จำนวนการนัดนะครับ แล้วก็ผู้ป่วยมาตามนัดของแพทย์หรือไม่นะครับ ดังนั้นประชากรก็อธิบายยากแล้วนะครับ ว่าคืออะไรและกลุ่มตัวอย่างคืออะไรนะครับ ประชากรในที่นี้นะครับจะเป็นการเป็นจำนวนการนัดของแพทย์หรือไม่นะครับ แล้วมี population เท่าไหร่นะครับ ตัวอย่างคืออะไรนะครับ แล้วเลือกนะครับนัดที่มาศึกษาเนี่ยเลือกยังไงครับ มีขนาดเท่าไหร่ สุ่มอย่างไรก็ตอบไม่ได้อีกนะครับ ตัวอย่างนะครับเป็นตัวแทนประชากรหรือไม่นะครับ เพราะว่านะครับเราไม่ได้ใช้นัดที่ใบนัดของแพทย์ทุกครั้งมาทำการศึกษา ดังนั้นตอบไม่ได้อีกนะครับว่านัดที่เลือกนะครับ นั้นเป็นตัวแทนของประชากรหรือไม่นะครับ ดังนั้นงานวิจัยที่เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์นะครับ ก็อาจจะไม่ได้ใช้ทั้งกลุ่มตัวอย่างและประชากรก็ได้นะครับ ทีนี้มาดูความหมายคำว่า population and sample นะครับ ถ้าเกิดเราใช้ประโยคนี้ population and sample นะครับ ในความหมายนะครับ ที่เป็นภาษาต่างประเทศ ก็อาจจะให้ความหมายคำจัดจำกัดความนะครับ คล้ายๆ ประชากรกับกลุ่มตัวอย่างนะครับ ประชากรและกลุ่มตัวอย่าง หรือประชากรและตัวอย่างนะครับซึ่งนะครับทั้งสองคำนี้นะครับ ก็เป็นความหมายที่ใช้กันในสถิติและงานวิจัยนะครับ และกรณีการใช้คำว่ากลุ่มตัวอย่างนะครับ ก็ยังเป็นคำที่ใช้ในสถิติและงานวิจัยนะครับ แต่ถ้าจะไปดูในงานอื่นๆนะครับ หรือการกล่าวอ้างอื่นๆนะครับ ก็นะครับจะไม่นิยมใช้คำว่ากลุ่มตัวอย่างนะครับ แต่ถ้าเป็นกรณีแค่การใช้ประชากรนะครับ หรือตัวอย่างนะครับ เพียงลำพังนะครับ ก็จะให้ความหมายที่หลากหลาย แตกต่างจากความหมายข้างบนนะครับ ดังนั้นเวลาพูดถึงประชากรและกลุ่มตัวอย่างนะครับ ก็จะให้ความหมายถึงการใช้ในสถิติและวิจัยนะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นการแยกลำพังนะครับ ก็จะให้ความหมายที่ต่างออกไปนะครับ และประชากรนี้กับกลุ่มตัวอย่างนี้นะครับ จะมีความหมายอย่างไรนะครับ อันนั้นก็เป็นสิ่งที่เราหรือนักวิจัยก็จะต้องเข้าใจให้มันชัดเจนด้วยนะครับ เพราะว่าเราต้องใช้นะครับ ดังนั้นนะครับประชากรนะครับอาจในการศึกษาที่กล่าวถึงก็คือประชากรและกลุ่มตัวอย่างนี้ ประชากรน่าจะหมายถึงกลุ่มคนนะครับ ทั้งหมดที่นักวิจัยสนใจและต้องการจะศึกษา บางสำนักอาจจะให้ความหมายรวมไปถึงพืช สัตว์ สิ่งของ หรือสิ่งที่ไม่มีชีวิตนะครับ บทความขั้นตอนเหตุการณ์หรือการสังเกตนะครับ แต่อย่างไรก็ตามงานที่ไม่ได้ศึกษาเกี่ยวกับคนนะครับ จะพบว่างานวิจัยนะครับ ถ้าท่านไปอ่านในงานวิจัยก็จะไม่มีการกล่าวถึงประชากรและกลุ่มตัวอย่างนะครับ บางงานอาจจะพูดถึงกลุ่มตัวอย่างหรือตัวอย่างนะครับ แต่จะไม่พูดถึงประชากรนะครับและกลุ่มตัวอย่าง ในกรณีกลุ่มตัวอย่างหรือตัวอย่างหรือ sample นะครับ ตัวอย่างนะครับในความหมายที่เรากำลังพูดถึงนี้คือเป็นส่วนหนึ่งของประชากรนะครับ และกลุ่มตัวอย่างนั้นต้องมีความนะครับเป็นตัวแทนของประชากรที่ดีหรือ representative นะครับ และถูกเลือกตามโอกาสความน่าจะเป็น และมีขนาดของกลุ่มตัวอย่างเพียงพอนะครับ ทำไมต้องใช้กลุ่มตัวอย่างหรือตัวอย่างนะครับ เพราะว่าประชากรที่ศึกษามีขนาดใหญ่มากนะครับ ดังนั้นผู้วิจัยจึงไม่สามารถที่จะเก็บได้นะครับ เพราะว่านะครับต้องใช้ทั้งงบประมาณและระยะเวลานะครับ และก็การศึกษาบางครั้งจะพบว่าประชากรที่ศึกษาอยู่กระจัดกระจาย ไม่ได้อยู่รวมกันนะครับ ดังนั้นเวลาเก็บข้อมูลจึงยากและลำบากนะครับ งบประมาณที่ใช้นะครับ ถ้าเกิดทำการเก็บทั้งหมดนะครับ อาจจะใช้งบประมาณเยอะมากนะครับ เช่นการสำมะโนประชากรแต่ละครั้งนะครับ สิบ ปีครั้งนี้ก็ใช้งบประมาณจำนวนมากนะครับ ในการเก็บดังนั้น ถ้าหากเป็นการวิจัยนะครับ ของบุคคลนะครับ ของนิสิตนักศึกษา หรือวิทยานิพนธ์ หรือดุษฎีนิพนธ์นะครับ การเก็บข้อมูลประชากรทั้งหมดอาจจะเป็นไปไม่ได้ เพราะต้องใช้งบประมาณเยอะ และระยะเวลานะครับ เมื่อต้องเก็บทั้งหมดก็ต้องใช้เวลานานนะครับ บางครั้งก็เป็นไปไม่ได้ครับ เพราะว่าการเก็บข้อมูลนะครับ เราไม่สามารถบังคับให้ผู้ตอบทุกคนอยู่ในพื้นที่ที่เราต้องการได้นะครับ บางครั้งผู้ตอบนะครับ หรือผู้ให้ข้อมูลนะครับ อาจจะเดินทางไปในต่างที่ต่างถิ่นนะครับ ในเวลาที่เราเก็บข้อมูลนะครับ สำหรับงานวิจัยที่เป็นการวิจัยในชั้นเรียนนะครับ มีความจำเป็นต้องใช้กลุ่มตัวอย่างหรือไม่นะครับ ในกรณีที่ท่านทำวิจัยในชั้นเรียนนะครับ มีผู้เรียนอยู่ สี่สิบ คนหรือ หนึ่งร้อย คนนะครับ ในการเก็บข้อมูลนะครับ ไม่จำเป็นต้องใช้กลุ่มตัวอย่าง เพราะว่านะครับท่านสามารถเก็บข้อมูลทั้งหมดได้นะครับ และการเก็บข้อมูลจากประชากรทั้งหมดนะครับ ก็มีความเป็นตัวแทนดีกว่าการเก็บข้อมูลจากกลุ่มตัวอย่างครับ ท่านสามารถติดตามผลงานต่างๆผมได้ใน YouTube ให้กำลังใจชอบใจกรุณากดไลค์ให้ด้วยนะครับ ต้องการแบ่งปันกรุณากดแชร์ ต้องการติดตามกรุณากด Subscribe ขอบคุณที่ติดตามรับชม สวัสดีครับ